รายการสาระน่ารู้กับสำนักงานป.ป.ช.ประจำจังหวัดกระบี่ วันนี้เสนอตอน New Normal ที่สนับสนุนการต่อต้านคอร์รัปชัน ท่านผู้ชมครับในช่วงล็อกดาวน์วิกฤตการณ์โควิด -19 ดูเหมือนว่าหลายสิ่งหลายอย่างมีความเปลี่ยนแปลงไปเป็นจำนวนมาก โดยในหลายองค์กรนั้นปรับรูปแบบการดำเนินงานใหม่รายวันให้ทันท่วงทีตามสถานการณ์ต่างๆ แต่ยังมีอีกหลายหน่วยงานมองไปไกลจนถึงขั้นว่า เมื่อวิกฤตโควิด -19 หายไปแล้ว จะปรับองค์กรหรือกระบวนการทำงานเพื่อรับมือกับความเป็นปกติใหม่ หรือที่เรียกกันในช่วงนี้ว่า New Normal อย่างไร จากการสังเกตและอาศัยสิ่งต่างๆ รอบตัวที่กำลังเปลี่ยนแปลงไป คุณสุภอัตโบสุวรรณจึงได้ออกแบบข้อเสนอให้กับสังคม เพื่อให้สังคมเข้าไปสู่ New Normal ที่ทำให้การต่อต้านการคอร์รัปชันมีประสิทธิภาพ จนลดการคอร์รัปชันได้ ในที่สุดจึงมีข้อเสนอ 4 ประการดังนี้ ประการแรกที่สำคัญที่สุด จะต้องมีการจัดการระบบโครงสร้างข้อมูลที่ถูกต้องของภาครัฐทั้งหมด และมี Data Governance มากยิ่งขึ้น ดังจะเห็นได้ว่าเมื่อเกิดวิกฤตการณ์แล้ว ข้อมูลที่รัฐมีอยู่นั้นมีปัญหาในการนำมาใช้งานเป็นอย่างมาก เช่น บางข้อมูลไม่มีความถูกต้องเท่าที่ควร ไม่สามารถนำมาใช้ได้อย่างทันท่วงที โดยขอยกตัวอย่างโครงการบางโครงการของรัฐที่ออกแบบให้คนคนเดียวกันนั้น อาจมีอาชีพแค่เพียงอย่างเดียว ซึ่งในความเป็นจริงแล้วคนในสมัยนี้นั้น สามารถเป็นได้หลากหลายอาชีพ อาจจะมีสวนทุเรียนอยู่ต่างจังหวัด และเป็นพนักงานบริษัทที่มีประกันสังคม ในช่วงเวลาว่างยังทำงานพิเศษในลักษณะฟรีแลนซ์ จึงควรต้องออกแบบระบบการจัดเก็บข้อมูล ระบบเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างหน่วยงาน ระบบตรวจสอบข้อมูล และระบบเปิดเผยข้อมูลให้อยู่ในรูปแบบที่คอมพิวเตอร์สามารถนำมาวิเคราะห์ประมวลผล และนำมาใช้ได้ทันที เพื่อที่จะสามารถชี้แจงและสร้างความโปร่งใสกับสังคมได้ มิฉะนั้นอาจทำให้เกิดปัญหาด้านความเชื่อมั่นและประสิทธิภาพในการเยียวยาสังคม ประชาชนบางคนที่แท้จริงมีสิทธิ์ควรได้รับการเยียวยา แต่กลับไม่ได้รับ และมีความเสี่ยงมากที่บางคนนั้นไม่เข้าเกณฑ์แต่กลับได้รับการเยียวยา อีกทั้งยังสุ่มเสี่ยงต่อการคอร์รัปชัน หากข้อมูลต่างๆ สามารถถูกกำหนดและบิดเบือนโดยคนทุจริต กลายเป็นว่าระบบนี้สามารถเอื้อประโยชน์ให้กับคนบางกลุ่ม อย่างที่ไม่มีใครสามารถตรวจสอบได้ ประการที่ 2 เปิดโอกาสและสนับสนุนให้ภาคส่วนต่างๆ เข้ามามีบทบาทในการแก้ไขปัญหามากขึ้นในระยะยาว จนเป็นปกติใหม่หรือ New Normal จะเห็นได้ว่าในวิกฤตการณ์ครั้งนี้ภาคประชาสังคม ภาคเอกชน และภาคสื่อมวลชน ภาควิชาการที่มีความเชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยี ด้านนวัตกรรมทางสังคม หรือด้านอื่นๆ เข้ามามีบทบาทมากขึ้นในการร่วมกันแก้ไขปัญหา โดยเฉพาะปัญหาคอร์รัปชัน อาจจะเห็นได้ว่ามีหลายกรณีที่ภาคประชาสังคมและประชาชนมีความสนใจในประเด็นต่างๆ ร่วมกันทำงานเป็นหูเป็นตาเฝ้าระวังการคอร์รัปชันในสังคมมากขึ้น นำข้อสงสัยและเบาะแสที่ตนเองมีสื่อสารให้กับสังคมได้รับทราบ และบางกรณีก็นำไปสู่การตรวจสอบของเจ้าหน้าที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่น กรณีจัดการซื้อชุด Care Set ที่จังหวัดลำพูน กรณีจัดซื้อแอลกอฮอล์ น้ำยาฆ่าเชื้อ และวัสดุอุปกรณ์ในการต่อสู้โควิด -19 ยังไม่รวมถึงความเหมาะสมในการซื้อโดรนเพื่อทำการฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ หรือการจัดถุงยังชีพเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบเป็นต้น ทั้งนี้ ท่านผู้ชมสามารถติดตามข้อเสนออีก 2 ประการในรายการสาระน่ารู้กับสำนักงานป.ป.ช.ประจำจังหวัดกระบี่ได้ในตอนต่อไป ซื่อสัตย์เป็นธรรมมืออาชีพ สำนักงานป.ป.ช.ประจำจังหวัดกระบี่